สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบเขาอีกแล้วเนาะ เขาอยู่เพเปอร์โซค่ะ วันนี้เนี่ย เขาก็ขอ Happy New Year ย้อนหลังไปสักนิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆแบบไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเนาะในช่วงปีใหม่ ก็ขอให้มีความสุขทุกคน แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีเกมน่ารักน่ารักมาแนะนำเพื่อนๆด้วย ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่าเกม My Secret Bistro เนาะ ซึ่งจะเป็นเกมเกี่ยวกับร้านอาหารหรือว่าทำอาหารทำขนมนั่นเองเนาะ ซึ่งเรามาดูกันเลยเนาะว่าเกมนี้เนี่ยเล่นยังไงบ้าง แล้วก็เล่นยากหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเนาะ ซึ่งมาตอนแรกก็คือมันก็จะมีบทสนทนาทั่วไปนั่นแหละเนาะ แต่ว่าเขาก็จริงๆก็อยากพากย์นะ แต่ว่าบางทีเขาก็กดเลื่อนไปแบบเร็วนิดนึง เขาก็อาจจะแบบพากย์ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยว่าเอองั้นไม่พากย์ดีกว่า ก็เอาเป็นว่าพูดเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งในส่วนเนี้ยเหมือนตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัว เอ็น พี ซี สองตัวก็คือมีตัวผีที่แบบว่าให้พรเชฟเนาะ ซึ่งตัวผีนี่ก็มีก็คือเป็นเจ้าของร้านนั่นเองเนาะ ส่วนเชฟเนี่ยก็คือลูกจ้างที่มาทำงานในร้านของเราเนาะ ซึ่งในร้านเนี่ยก็จะมีแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเราควรต้องเริ่มเกมอะไรกันยังไงเนาะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นบทสนทนาทั่วไปก็ให้ตัว เอ็น พี ซี มันพูดกันไปก่อนเนาะ เยี่ยมไปเลย ใช้สัญญาณสัญญาณของเชฟของคุณ นี่มา เราก็มาตั้งชื่อกันก่อนเนาะ เขาเองก็ ก็คงตั้งชื่อเดิมอะ ชื่อฮารุเหมือนเดิมนี่ เรียบร้อย งั้นเราตั้ง มันมีตั้งได้สองเพศเนาะ ตรง gender เนี่ยให้เราเลือกเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เลือก female ไปก็ได้ หรือว่าใครชอบตัวหญิงตัวชายก็เลือกได้เลยเนาะ female กับ male เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการระบุเพศเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบ birth นี่ก็คือจะเป็นแบบวันเกิดนั่นเองเนาะ ก็สามารถกดเลือกไปเลย แต่ว่าเขาไม่ใส่วันเกิดจริงๆนะ เพราะว่าเขา เขาอาย อยากมีคนบอกว่าเขาแก่นี่ อันนี้เราก็จะได้ตำราการทำพิซซ่ามาหนึ่งอันเนาะ ก็ทำการกดเรียนรู้ได้เลยนะจ๊ะ มันก็จะเป็นสูตรการทำอาหารเหมือนเกมทั่วไปเลย ก็อันนี้จะเป็นแบบพวกพิซซ่าสามเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการกดเรียนรู้ได้เลยค่ะ ปิ้ง อันนี้ก็คือเราได้มาแล้วเนาะ สูตรทำพิซซ่า นี่ก่อนทำพิซซ่าเนี่ยเราก็ต้องแบบไปดูวัตถุดิบกันก่อนเนาะว่าการทำพิซซ่าเนี่ยมันต้องใช้อะไรกันบ้างเนาะ เราก็ต้องไปที่ food store เนาะเพื่อไปทำการเลือกนั่นเอง เป็นไงตัวละครน่ารักมากเลยใช่ไหม ก็ชอบเจ้าของร้านนี้จังเลยอะ food store นี่ก็ทำการกดไปเนาะอืม ใช่แล้วล่ะ แล้วคุณล่ะ ฉันรู้นะ คุณมาที่นี่เพราะว่าต้องการวัตถุดิบใช่ไหม ใช่ ให้กดไปเลยเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกเนื้อเนาะ เอาไว้ทำพิซซ่า เราก็ใส่ไปเลยสักสิบ กดไปเยอะๆเลยเนาะ อันนี้จะเป็นเนื้อทำพิซซ่าเนาะ อันนี้เขากดไปสิบแล้วเนาะ แล้วก็มันให้เสียหนึ่งเพชรเนาะ ของที่เขาทำนะ ให้เพื่อนๆทำการกดได้เลยเนาะ กดตกลงไปเลยค่ะ อันนี้ถ้าสมมุติเรากดตกลงเนี่ย แล้วก็เสร็จภารกิจในการซื้อเนื้อ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อ รู้สึกพวกชีสหรือเปล่า ถ้าไม่ผิดนะ นี่กดปิดไปเลย อันนี้เขาก็เพิ่งมาแบบทำเหมือนกันเนาะ มันก็นิดนึง นี่เยี่ยมมากไปเลย คุณซื้อวัตถุดิบที่สดใหม่มาแล้ว อันนี้เราก็กดไปที่สูตรเมนูการทำอาหารได้เลยเนาะ ซึ่งมันก็จะมีสูตรบอกในการเหมือนมันขึ้นอยู่ว่าเราจะทำผ่านไปกี่เลเวลอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้เหลือชีสเนาะ ถ้าเรามีชีสเราก็กดเริ่มทำอาหารไปเลยก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีชีสหรือว่าไม่ได้แบบมีเนื้อหมูในการแบบมาทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปซื้อที่ food store ก่อนเนาะ นี่กดทำไปเลย จุ๊บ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 นี่อันนี้แบบหั่นขนมปัง อืม หั่นชีสด้วย กดไปเลยหนึ่งเพชร เพื่อนทำเสร็จแล้วนี่ อันนี้ก็จะออกมาเป็นพิซซ่าหนึ่งอันเนาะ ก็อันนี้ก็จะทำให้เราผ่าน quest ไปแล้วหนึ่ง quest เนาะ เราก็เอาไปใส่ตู้ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก coffee ในการเสิร์ฟพร้อมกับขนมเนาะ เราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งในส่วนของเครื่องดื่มที่ทำให้ลูกค้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวชาโอรส ใช่หรือเปล่า เดี๋ยว ชาอะไรเนี่ย ชาอโรมา อันนี้ก็คือทำแบบชาอโรมาไปเลยเนาะ แล้วก็ไปที่แบบ My Event อีกทีนึง ใช่ อันนี้ก็ อันนี้ก็เราก็กดตาม อีเวนต์ไปเนาะ แล้วก็กดไปเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลูกจ้างอีกคนนึงเนาะ มาช่วยงานเราอีกคนนึง ก็ต้องใช้เหรียญไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่ ก็ประมาณเนี้ย ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ ให้เพื่อนๆทำการกดปิดไปเลยเนาะ จัดวาง กดวางไปเลยค่ะ กดวางตำแหน่งแคชเชียร์ไปเลย อันนี้เราได้แคชเชียร์มาแล้วเนาะ หนึ่งคน แล้วก็รอบนี้ก็คือให้พนักงาน ที่จะคอยเสิร์ฟอาหารภายในร้าน อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่แบบพนักงานคอยเสิร์ฟเนาะ มันก็จะมีแบบบอกรายละเอียดไว้อยู่แล้วเนาะ แต่เขาว่าเกมนี้มันค่อนข้างน่ารัก แล้วก็อาหารก็มีเยอะด้วย เมนูทำขนมก็เยอะมากด้วย ก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นกันเนาะ นี่ โอเค นี่มันจะมีลูกศรบอกอยู่ใช่ไหม ก็เราคลิกไปเลยเนาะ อันนี้จะเป็นแผนที่ในการรับ quest หรือว่ารับภารกิจหรือรับออเดอร์อะไรต่างๆนั่นเองเนาะ นี่เลเวลขึ้นแล้วเนาะ นี่ Welcome to my business ถูกหรือเปล่า งงอะ กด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  นี่ ตอนนี้แบบมีลูกค้าเข้ามาแล้วสามคนเนาะ ครับ นี่ อันนี้ก็เราก็รอภารกิจไปเนาะ ก็ต้องรอให้เสร็จ quest ไปอีกทีเนาะ ถ้าใครแบบชอบเกมแนวน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งก็ลองไปหาโหลดกันได้เลยนะ เกมนี้มีสูตรทำอาหารเยอะมาก แล้วก็เขาก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบ นี่มีแบบหั่นชีสใส่ขนมปัง นี่ นี่ก็จะทำการเก็บเหรียญ C เนาะเข้ากระเป๋า นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบหมวดสัตว์เลี้ยงเนาะ ถ้าเป็นหมวดสัตว์เลี้ยงเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปดูอีกเนาะ ถ้าว่ายังไงก็เขาก็ขอจบการแนะนำการเล่นเกมไว้เพียงเท่านี้นะ ซึ่งเกมนี้มันก็น่ารักมาก อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆล่ะ ถ้าว่ายังไงก็บ๊ายบายนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามในช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดว่าเราจะมาลงคลิปอะไรวันไหนอีกเนาะ ยังไงก็ขอบคุณค่ะที่มาติดตามแล้วก็มาดูแล้วก็มาช่วยกดสนับสนุนแล้วก็ช่วยอุดหนุนของของเขาทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบาย